สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ อยู่ ที่เก่าเวลาเดิมจ้ะ นี่ ครั้งที่แล้วไม่ได้เก็บไป อันนี้ถูกแทะไปหน่อยหนึ่ง นี่เดี๋ยว ดีนะรอดจากตัวทากเนี่ย แล้วก็มีอันนี้ด้วย นี้ด้วย นี่ก็จะแหว่งแหว่งไปหน่อย นี่รุ่นตะมูตะมี นี่งามจ้ะ อันนี้ก็นะ ตัวทาก แทะไปหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปตัดขากันตรงโน้น เพราะว่าเห็น ตรงนั้นอยู่ดอกสองดอก นี่ไง ก็มีตรงโคนต้นไม้อีกดอกหนึ่ง เอาดอกนี้ก่อน เสียงระฆัง ที่บ้าน โอ้ดูดิกำลังลุมเลย ตัวทาก เสียงระฆังประมาณตอนนี้สี่โมงเย็นละ วันนี้ออกมาช้าหน่อย วันนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นมากเลยอุณหภูมิ สิบห้าองศา แล้วก็ลมแรงด้วยตอนแรกว่าจะไม่ออกมาแล้วนะ อุ้ยลูกทาก วันนี้ก็อาจจะเก็บทำเวลาหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ มันมืดเร็วละ มีรอยทากนะก็เอาออกไป ได้อยู่ ปีนี้เห็ดผึ้งหวานมาเร็วเหมือนกันนะ กำลังแบบแย่งกันขึ้นเลยตอนเนี้ย ดอกตะมุตะมิ นู่นเดี๋ยวไปดูตรงโคนต้นไม้ก่อน ดอกนี้แก่แล้วอะ นี่ ได้อยู่นะ ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าขามันยังแบบ ขาแข็งอยู่เลย มีดอันนี้คมหน่อย อืม ได้อยู่ รังผึ้งยังได้อยู่ โอเค ประเดิมด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกดอก นี่ไงตรงนี้อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวจะเดินไปดูตรงที่เดิมนะ ครั้งที่แล้วที่ เราไม่ได้เก็บไปมันยังดอกเล็กๆอยู่ เห็ดผึ้งแม่มด สามดอก ดอกนี้ปล่อยไว้ ครั้งที่แล้วเรามาเก็บตรงนี้แหละ จะมีอีกไหมนะ บรรยากาศวันนี้คือเหมือนฝนจะตกแล้วไม่ตกอะ แล้วก็ลมแรงด้วย นี่ไง ครั้งที่แล้วเราไม่ได้เก็บไป ดีนะตัวทากยังแบบ ตัวทากยังไม่กิน ตัวทากยังไม่เห็น อุ้ย มีลูกติดมาด้วย อันเนี้ย ถ้าเราไม่เก็บเราก็ไม่ทันตัวทาก วันนี้เลยต้องเก็บไปก่อน ตอนนี้เห็ดผึ้งแม่มดก็กำลังขึ้นแข่งกับเห็ดผึ้งหวานเลยนะ อันนี้มาเป็นคู่ แต่ว่าหายไปครึ่งหนึ่ง มีตรงข้างหน้าอีกดอกหนึ่ง ไปดู วันนี้เวลามีน้อยเนาะ เราต้องเก็บแบบทำเวลา เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน อุ๊ยอุ๊ย ดอกนี้สวยนะเนี่ย อันนี้ลูกมัน มันหลุดมาละติดไปด้วย อ๋อ มีลูกติดมา น่ารักเชียว โอ้ย มีดอันนี้ค่อนข้างจะคมดี แยกจากกัน ตอนเดินออกมานี่ยังมีแสงแดดอยู่เลยนะ พอเข้าป่ามาแดดหาย ในป่ามันก็เลยแบบมืดครึ้มเลย สงสัยวันนี้เราจะได้กินแต่เห็ดผึ้งแม่มดแน่เลย เต็มเลยอะ เอ้ย อันนี้ปล่อยไว้ ตรงข้างในอีกดอกหนึ่ง โอ้สองดอกเลย สวยอะ เราจะไปต่อหรือพอเท่านี้ <laughs> เอ้าตรงนี้อีกอ่ะ นี่คือ ดงเห็ด ผึ้งแม่มดเลยนะ เมื่อกี้เจอคน พาหมามาเดินเล่น ตกใจหมดเลย หนึ่ง ดอกนี้ใหญ่มาก นี่ เดินต้องระวัง โหย เอาดิ ดงเห็ดชัดๆ นี่ด้วย อันนี้ดอกสวยมาก กำลังกินเลยอ่ะ ต้องถ่ายรูปไว้ก่อน ลืมนับเลย ไม่ต้องไปไหนละ จริงเราเดินมาไม่ไกลนะ จากจุดเมื่อกี้เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เมื่อกี้ลืมดูเลย อ้าว หลุดเลย เป็นดงเลยอะ ต้องเก็บจ้ะ ถ้าไม่เก็บไปนี่ ไม่ทันตัวทาก อ๋อ ตรงนู้นอีกดอกหนึ่ง ดอกเล็ก ตรงนี้อยู่ติดริมถนนนั่น แต่ว่ามันไม่มีแดดละ สี่โมงกว่าละ เดี๋ยวเราก็จะรีบเก็บ กำลังจะเก็บดอกนี้ หันมาเห็นตรงนี้อีก หนึ่งดอก จัดไป อุ๊ย อันนี้น่าจะเป็นขี้กวาง ดีงาม ไร้ทิฏฐิ มีดคมดี รอบที่แล้วเก็บไปเอาไปทำแจ่วเห็ดผึ้งหวาน ใส่น้ำปลาร้าด้วยเนาะ อร่อยมากเลย เห็ดที่เก็บไปนี่ก็ถึงจะเก็บเกินแต่ว่าก็เอาไปกินทั้งครอบครัวเลยนะ เก็บเผื่อ คนในครอบครัวไปด้วย ขายังแข็งอยู่เลย ปาดไป ลอย ทาก มาดอกนี้มั่งได้ยินเสียงกวางร้อง แถวนี้มีฟาร์มเลี้ยงกวางอยู่ใกล้ๆ อุ๊ยรุ่นตะมุตะมิ อืมดูสิ มารอบนี้ก็หมานจ้ะ เก็บมันเก็บเพลินเลย ไอ้ที่ตัดเยอะนี่มันมีรอย รอยทากกินอยู่ เราก็ตัดทิ้งปล่อยเชื้อไว้ในป่าเนี่ยแหละ โห ดอกนี้สุดยอด อันนี้เป็น number one เลย ไม่มีที่ติ อือหือ สุดๆ มีดหาย อยากจะบอกว่ามื้อกลางวันก็เพิ่งกินน้ำพริกเห็ดมา อย่างอร่อยเลย สุดๆ พยายามจะตัดคลิปให้มันสั้นนะ แต่ว่าทำคลิปเก็บเห็ดนี่ ถ้าเราตัดคลิปสั้นไปมันก็ไม่เห็นขั้นตอนที่เราเก็บเห็ดนะเนาะ น่ารักอะ่ะ อยากจะแบ่งให้ท่านผู้ชมได้กินจังเลย รีบหน่อย มืดละ เนื้อแน่นมาก ขนมปัง ตัดแบบรีบๆจ้ะ เพราะว่า สี่โมงครึ่งแล้ว สามดอกเนี้ย สวยมาก ดูดิ นี่คือเห็ดที่เราได้ เห็ดผึ้งหวาน ส่วนเห็ดผึ้งแม่มดเราอยู่ตรงข้างหลัง ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็เขียนคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กัน ขอบคุณมากๆเลย วันนี้ได้เวลากลับบ้านนะจ๊ะ เพราะว่า บรรยากาศข้างนอกค่อนข้างจะมืดครึ้มมากๆเลย